สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณน้ำใจจากป้าอี๊ดค่ะนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ เอ็นดูเมตตานะคะ วันนี้ป้าอี๊ดมาป้อนนะคะ ก็แบ่งมาให้น้องแอนนา 12 ตะกร้า เอ้ย 6 ตะกร้าค่ะ โอ้ น้ำลาย <laughs> ขอบคุณน้ำใจจากป้าอี๊ดค่ะ ขอบคุณสวยๆ หวานหวาน แถมเมลอนให้ป้าอี๊ดนะคะ ขอบคุณป้าอี๊ดค่ะ อร่อยเลยใช่ไหม โอ้ เสียงกัด โอ้ หวานมาก หวานเจี๊ยบ โอ้ <laughs> กินเถอะนะคะ น้ำลายเต็มหน้าน้องควานแล้ว <laughs> พลังดูด ขอบคุณน้ำใจจากป้าอี๊ดค่ะนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันนี้นะคะ ขอบคุณป้าอี๊ดมากๆ ค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ป้าอี๊ดจ๋า เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บารมีพระครูประกำปกปักรักษาค่ะ วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆ เลย เหมือนบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ อบอ้าว อร่อยไหมคะ อร่อยเลยนะคะ เวลาได้ทานก็อารมณ์ดีนะคะ ใบหูสะบัดใหญ่เลย อร่อยใช่ไหม อร่อยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากป้าอี๊ดนะคะ ป้าอี๊ดจ๋ากราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ น้องก็จะเลือกกินกล้วยก่อนนะคะ เพราะว่าฟันน้องเหลือน้อยแล้วนะคะ น้องเป็นช้างที่ชอบทานอ้อยนะคะ เมื่อก่อนเนาะนะคะ สมัยที่ฟันน้องยังอยู่ดีเนาะนะคะ ก็ตั้งแต่ร่วงแบบร่วงมาเรื่อยๆ นะคะ ก็นะคะ ก็น้องก็อยากทานนะคะ แต่ว่าเป็นทางเลือกเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะ <laughs> น้องก็เก็บกินอยู่นะคะ เก็บกินอยู่ แต่ว่าจะเลือกกินที่นิ่มๆ อะไรที่นิ่มๆ ก่อนเนาะนะคะ อย่างเช่นกล้วยนะคะ กล้วยแตงกวานะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็อ้อยของน้องก็น้องควานก็ปอกเปลือกนะคะ สับเป็นท่อนนะคะ ปอกเปลือกให้น้องนะคะ ทุกรอบเลยนะคะ ทุกรอบเลย ให้น้องได้ทานแบบสะดวกขึ้นนะคะ ให้น้องทานแบบสะดวกขึ้น อร่อยขึ้นเนาะนะคะ กราบขอบพระคุณป้าอี๊ดอีกครั้งค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ค่ะ